สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาออกแบบเล็บเจลลายโดราเอมอนนะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งงานโดราเอมอนมาพอดีก็เลยเออมาทำคลิปออกแบบให้ดูกันดีกว่านะ เพราะว่าก็หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะคะ โอเค ทักทายกันเท่านี้พอก่อนนะคะ มินก็จะมาลงสีพื้นจะเป็นสีชมพูไซรัปนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเราจะพยายามไม่เร่ง speed คลิปนะคะ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะ เดี๋ยวมือใหม่มาทำตามเดี๋ยวจะทำไม่ทันนะหลังจากลงสีไซรัปเสร็จแล้วก็เข้าอบ หกสิบ วินะคะ ต่อไปเราก็จะมาใช้สีตลับในการ ombre สีนะคะ ดูจากความเยินของตลับก็คือมึงผ่านสมรภูมิมาแบบเยอะค่ะนี่ใช้งานโคตรหนักหน่วงเลยนะ ใช้ไม่พักไม่ผ่อนเลยนะ ตลับนี้นะ ซื้อมานี่แบบว่าโคตรคุ้ม โอเคพอก็ มึงไปอธิบายงานงานต่อนะคะใช้ฟองน้ำ tap ไปเลยนะคะ tap สีฟ้านะ เพราะว่าโดราเอมอนมันก็จะต้องแบบว่าออกฟ้าๆใช่ไหมเออมึงก็ tap สีฟ้าลงไปนะคะ แต่พอเออสังเกตดูแล้วสีฟ้ามันดูเศร้าๆมินก็เลยเออ tap สีชมพูลงไปอีกนิดนึงให้แบบว่าพื้นมันดูแบบว่าโดดสว่างขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ ถ้าแบบว่า tap สีฟ้าไปมันก็จะมองมองหม่นๆนะ มันจะแบบว่าไม่มีสีไหนโดดนะคะ เออกูก็เลย tap สีชมพูเข้าไปทุกเล็บทุกนิ้วนะคะ tap ไปเลย tap ตรงกลาง tap ตรงขอบ tap ตรงไหนก็ tap ไปเลยนะคะ แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะได้สีที่แบบว่าต้องการแล้วก็เข้าอบ หกสิบ วินะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำลายกันก่อนจะมาลงสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวขอเอาลายก่อนนะ เพราะว่าถ้าติดสติกเกอร์ไปเดี๋ยวมีที่ลายไม่ออกนะคะ เดี๋ยวขอลงลายก่อนแล้วกันที่ใช้ paint ตัวนี้ก็จะเป็นของมอนยานะคะ เป็นสีขาวที่ชัดมากมินคิดไว้ว่านิ้วนี้จะทำเป็นเหมือนอิฐเป็นบล็อกๆนะคะ เดี๋ยวก็จะมาลงสีขาวกันก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไป paint อิฐบล็อกนะคะ เจลตัวนี้นะ เวลาแบบเราจะ paint อะไรก็ได้ อะไรก็ช่างนะคะ ให้ตักขึ้นมาเยอะๆหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวเกลี่ยๆขึ้นไปนะคะ คือเออ มึงตักขึ้นมาเยอะๆมันจะเกลี่ยง่ายนะ มึงก็ไม่ต้องกลัวมันค่อนกันนะคะ เดี๋ยวมันจะเนียนกริบไปของมันเอง แล้วก็ไม่ใช่ว่าตักเยอะจนเกินพอดีนะคะ กูขอทางสายกลางค่ะ น้ำหนักมือสำคัญนะคะ ส่วนนิ้วชี้ฉันก็คิดว่าฉันจะทำแบบว่าเออเฟ้นปลายอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเฟ้นปลายสองสีไง เออ ก็ลงสีขาวไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะเอาสีฟ้าทับข้างบนนะเอาล่ะในส่วนของนิ้วนางฉันก็คิดว่าฉันจะ paint เป็นแบบกระดิ่งคอของโดเรมอนนะนะไอที่มันเป็นสีเหลืองๆแดงๆนั่นน่ะฉันก็จะลงปลายขาวก่อนเลยนะคะแล้วเข้าอบ หกสิบ วินะคะเราก็จะมาเตรียมสีในการ paint ลายกันเลยนะจ๊ะโอเคฉันก็จะใช้สีฟ้านะคะปาดทับสีขาวลงไปเลยนะที่ฉันบอกว่าฉันจะทำเป็นแบบว่าปลายสองสีนะคะ ส่วนนิ้วก้อยฉันก็จะทำเป็นเหมือนอิฐใช่ไหมเออก็เอาสีฟ้านะคะทำเป็นตาลายตารางนะคะ เหมือนอิฐอะอิฐอะบล็อกอะภาพกันออกไหมแกคิดออกไหมไม่ออกก็ดูของฉันไปนะคะเนี่ยเส้นฉันก็จะตีแบบสับหว่างกันนะคะเธอที่มันแบบว่าวางเป็นบล็อกๆกันนะ อ่ะต่อไปจิ้มสีเหลืองลงมาค่ะ แล้วก็นิ้วนางนะคะ วงกลมไปเลยจะใช้ไม้ดอทวงวงไปเลยจ้า เสร็จแล้วเข้าอบ หกสิบวินะคะ ก่อนมาลงสีรอบที่สามนะคะ ก่อนพวกเธอจะมาลงสี layer ถัดๆไปกรุณาอบสี layer แรกๆให้แห้งก่อนนะคะ ตอนนี้ฉันก็เตรียมสีพร้อมแล้วนะคะ ก็มาเริ่มทำ layer นี้กันเลยก็คือเก็บรายละเอียดนะคะ ตัวนี้ฉันก็จะใช้สี glitter ของมอนยานะคะ จะเป็นสี rose gold ในการ paint เก็บขอบนะจ๊ะ นิ้วนางฉันก็จะมาวาดกากบาทตรงกลางกระดิ่งนะคะ แล้วก็จะใช้สีแดงในการกรีดขอบนะ ให้แบบว่าเป็นสร้อยคอของโดเรมอนนะนะ เสร็จแล้วเข้าอบ หกสิบวินะคะ แล้วก็จะมาเริ่มลงสติกเกอร์กันเลยนะจ๊ะ นี่ฉันก็เตรียมสติกเกอร์มาพร้อมนะมึงเยอะมากอะไรที่ฉันคิดว่ามันจะเข้ากับงานที่ฉันออกแบบไว้ในหัว ฉันก็แม่งจับมาใส่ยัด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 ให้หมดเลยนะคะ เริ่มจากเอาโดราเอมอนเป็นตัวตั้งเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวฉันก็จะหาสติกเกอร์อย่างอื่นมาแบบ match ให้มันเข้ากันกับจินตนาการในหัวของฉันนะอ๋อแล้วก็อาจจะมีคำถามของหลาย ๆ คนนะคะบอกว่าแล้วทำไมมึงไม่ paint หรือปั้นล่ะมิดกูบอกคำเดียวเลยค่ะ งานพวกนั้นกูไม่ถนัดค่ะ ตอนรับงานฉันจะคุยรายละเอียดกับลูกค้าเลยว่าฉันจะใช้งานสติกเกอร์นะ แล้วฉันก็จะออกแบบในแบบที่ฉันถนัดให้นะคะ ถ้าลูกค้าโอเคก็คุยดีลงานกันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ช่างมือใหม่หลาย ๆ คนนะคะ ที่แบบว่า เออ อยากทำเล็บแต่ว่าไม่ paint ไม่เป็นหรือว่างานปั้นไม่ได้อะไรเงี้ยมึงศิลปะมันมีหลายอย่างให้มาประยุกต์เยอะมาก ศิลปะไม่มีถูกผิดที่สำคัญคือจินตนาการค่ะพวกนั้นเดี๋ยวมึงทำไปเดี๋ยวมึงก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราปั้นเรา paint ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะขยับมางานปั้นไหนลองปั้นดูสิลองทำนู่นทำนี่ดูเดี๋ยวมึงก็จะขยับไปงานอะไรเดี๋ยวมึงก็จะขยับขยับไปทีละ step ของมันนั่นแหละเดี๋ยวมึงก็ทำได้เองนะคะสู้ๆนะกูพามายาวขนาดนี้กูยังติดสติกเกอร์ไม่เสร็จอีกเหรอเดี๋ยวโอ้จะบ้าตายเอาละจากนี้ไปฉันก็จะปล่อยพวกเธอดูจนกว่าฉันจะทำงานเสร็จแล้วกันนะคะเพราะตอนนี้คอกูจะแตกแล้วค่ะ เอาละหลังเสร็จงานทุกอย่างแล้วฉันก็จะมาคุมงานด้วย hard gel นะคะ ฝังสติกเกอร์ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก่อนลง top ปิดงานนะจ๊ะ เสร็จแล้วเข้าอบ หกสิบวินะคะ งานฉันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มือใหม่ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย